สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นเป็นชุดอัปเกรดนะฮะใน Honda City นะฮะคันนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแผ่น damp จาก Data System ครับเป็นแผ่น damp foil นะฮะแบบนี้ฮะ หนานุ่มหนึบฮะอยู่ได้นานนะครับเกิน 10 ปีเลยทีเดียวนะฮะ ลำโพงที่เราเลือกใช้นะครับเป็น One Band นะครับจากนากามิชิประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ลำโพงแยกชิ้นนะครับประตูหน้านะครับเลือกเป็นนี่ครับ 1618 นะฮะตัวนี้เป็นแยกชิ้นนะครับ แล้วก็มาที่ประตูหลังนะ1628 เป็นลำโพง coaxial นะครับเพิ่มความถี่ต่ำนะครับด้วยนากามิชิตัว NBF 25นะครับ 1,000 วัตต์ฮะเป็น sub box ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันหน่อยนะครับ การติดตั้งประตูหน้านะครับทำการ damp ประตูด้วยแผ่น damp Data System ฮะ ลำโพงประตูหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะ1618 จากนากามิชิฮะ ทดสอบเสียงกันหน่อยนะครับ คราวนี้เปลี่ยนเครื่องเล่นเป็นจอ Android นะครับ ตรงรุ่น Built-in นะครับ โอเคนะครับทำความถี่ต่ำนะครับ นี่ฮะ ด้วย sub box ใต้เบาะด้านขวามือฮะจากนากามิชินะฮะตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นลำโพง8นิ้วนะฮะ sub box ฮะ กงหล่อนะครับเดี๋ยวมาดูประตูหลังกันหน่อยนะครับ ประตูหลังเป็น coaxial นะครับ นากามิชิ1628ครับทำการ damp เฉพาะวงลำโพงฮะ ให้เสียงคมชัดเนื้อเสียงสะอาดนะครับ Dynamic Impact ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ลงในประตูเดิมนะครับเราจะเห็นนะครับประตูเดิมนะฮะ โอเคฮะ tweeter นะครับลงในตำแหน่งนี้ฮะตำแหน่งเดิมเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจติดตั้งนะครับชุดอัปเกรดราคาประหยัดนะครับลงในตำแหน่งเดิมทั้งหมดแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ หรือสอบถามได้ที่นะครับ YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม กด Subscribe ไว้ให้นะด้วยนะครับ และติดตามผลงานชุดใหม่ๆฮะ โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ